แล้วเราก็มาต่อกันกับ EP ที่ 3 นะครับ เราก็เปิดเกมมาแล้วก็โดนคนป่าไล่ไปเลยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังจะวิ่งหนีคนป่าอยู่นะครับ แล้วเราก็จะไปหาของกัน อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็มันก็จะค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาตัวรอดในคืนที่ 21 ใน EP ที่ 3 แล้วนะครับผม ไปเข้าบ้านกัน อุ๊บอุ๊บช่วงนี้นะครับผม ไม่ได้ลงคลิปเลย เพราะว่างานยุ่งมาก วันนี้ก็เลยได้ลงคลิปสักทีนะครับผมเป็นการชดเชยในรอบ1 เดือนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูอุปกรณ์ที่เราสามารถคราฟได้หรือว่าอัปเกรดได้นะครับ เราก็จะมาซ่อมแซมอุปกรณ์ที่เรามีกันอยู่เนาะ มาดูก่อนว่าอันนี้ใช้หนังสัตว์ 2 เหล็ก 5 นะครับ ถึงจะซ่อมแซมได้ โอเค ใส่ไปก่อนนะ ฮึบ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะเอาไปอัพนะครับ มันจะได้ไม่เสียของเนาะ นี่มาดูก่อน นี่นะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นอัปเกรดเป็นเกราะเงินกับรองเท้าเงินนะครับผม นี่ โอเคเลย ถ้าใช้อันนี้เราก็จะแข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง แต่ว่า ตอนนี้อุปกรณ์ของเราก็ยังไม่พร้อมนะครับผม นี่เราจะเก็บของมาก่อน เก็บของมาใส่ตัวก่อน แล้วเราก็จะผ่านคืนนี้ไปได้ด้วยดี แต่ว่าอุปกรณ์ของเราก็เสีย HP ไปเยอะมากเลย เดี๋ยวเราต้องออกไปซ่อมก่อน แต่ที่ซ่อมของเราก็กำลังจะพังแล้ว เราก็ซ่อมที่ซ่อมของเราไปก่อน โอเค เราก็ซ่อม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 โอเค ทุกคนคิดว่าเราจะจบที่ฆ่าบอสกัน EP ไหนเอ่ย มาลองเดากันดูสิ แต่ตอนนี้เราขอต้องซ่อมก่อนแล้วกัน เพราะว่าเรายังไม่รู้จักวิธีการคราฟที่เขาเรียกว่าอะไรปะ ที่เรียกบอสอะ ที่อัญเชิญบอสอะเรายังไม่รู้เลย เดี๋ยวเราก็ไปฟาร์มของก่อนนะครับ รีไปเลย และช่วงที่เราเกลียดที่สุดก็มาถึงนั่นก็คือช่วงกลางคืนนะครับ โอ้โห มันจะมาทำไมช่วงกลางคืนนี่กำลังฟาร์มของอยู่ดีๆ ช่วงกลางคืนนี่ก็จะมืดมากเลยนะครับ ถ้าไม่มีทอร์ชก็จะมองแบบรอบข้างวิสัยทัศน์จะแคบลงอย่างมากเห็นแค่ตัวเรา แต่ถ้าเรามีทอร์ชติดตัวมันก็แบบเห็นนิดเดียวเองอะ เพิ่มขึ้นมาแบบนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้น แต่ว่าสิ่งที่ safe ที่สุดของเราก็คือบ้านนะครับ safe ที่สุดแล้ว แต่บ้านนี้ก็ไม่ safe เท่าไหร่นะ มันก็อาจจะพังได้ทุกวี่ทุกวัน โอ้ยไม่ใช่ มันก็อาจจะพังได้ทุกเวลา เดี๋ยวเราก็จะคาบน้ำมากินก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าคืนนี้เราจะผ่านไปได้ด้วยดีไหม แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะไปฟาร์มของต่อนะครับผม ขอกินข้าวกินน้ำแล้วก็รักษาอุณหภูมิ แล้วก็เข้าห้องน้ำให้เสร็จก่อนนะครับวันนี้ และเราก็มีวัตถุดิบครบพอที่จะคราฟทั้งเกราะและก็รองเท้าได้นะครับ เป็นเกราะกับรองเท้าเงินเนาะ แล้วก็คราฟดาบเพชรมา1เล่มนะครับ เอาไว้ใช้ เพราะว่าเรามีครบเซตแล้วทั้งขวานทั้ง ที่ขุดทั้งพลั่ว แล้วก็ต้องมีดาบ แล้วก็ใส่เกราะไปก่อนเลย แต่ยังไม่ครบเซตนะครับ เพราะว่าเกราะของเราก็ยังไม่เป็นทองเลย จริงๆมันต้องอัพเป็นทองก่อนแล้วค่อยอัพเป็นเพชรเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปฟาร์มของกันต่อนะครับผม ไปกันเลย ในระหว่างที่ฟาร์มของอยู่นั้น เราก็ไปเจอกับคนป่านะครับ โอ้โห ยังไม่ได้เข้าใกล้เลย มันก็วิ่งมาตามเราแล้ว โอ้โห ไอ้หน้ากากเขียวนี่มันวิ่งไวจริงๆ แล้วมันก็ตี damage แรงด้วย โอ้โห เราตีมันไม่เข้าเลย โอ้โห จะตาย จะตายแล้ว เลือดเหลือ15 เลือดเหลือ15 โอ้โห กลับบ้าน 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 มันคงไม่วิ่งตามเรามาหรอก นี่ขนาดดาบเพชรนะเนี่ย ยังจัดการกับคนป่าไม่ได้เลย เดี๋ยวเราจัดการบอสแล้วเราก็จะไปจัดการคนป่าต่อเลย เผื่อว่ามันจะได้ของดีมาเนาะ แต่วันนี้ก็ <sighs> และเราก็มีวัตถุดิบครบแล้วนะครับ เราก็จะคราฟเกราะทองมาแล้วนะครับ เป็นอีกก้าวหนึ่งที่จะได้เกราะเพชร แล้วก็รองเท้าเพชรมานะครับ ต้องผ่านทองมาก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปฟาร์มของกันต่อ ขอใส่ชุดเกราะอวดหน่อย โอ้โห นี่แหละชุดเกราะดีเด่นละ ทำไมยังไม่ใส่ ใส่หรือยังเนี่ย ทำไมมันถืออยู่เนี่ย โอเค เราก็จะคราฟห้องปฏิบัติการมา แล้วก็เอาไปวางนะครับ ที่เราได้ วัตถุดิบมาแบบรวดเร็วนี้เราก็เข้าไปช็อปในธนาคารนะครับ เราก็จะใช้เหรียญสีทองตรงนี้ เพื่อเป็นการช็อปนะครับ เหรียญสีทองที่เราเก็บอยู่ ในการฆ่ามอนสเตอร์หรือฆ่าสัตว์พวกนี้ก็จะได้เหรียญทองมาเนาะ แล้วเราก็ มันจะมี รอบจำกัดของมันอยู่ว่าจะซื้อได้วันละเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยแหละครับ เราก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งเอาไปซื้อ แล้วก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งเอาไว้คราฟของนะครับผม แต่ว่าเงินมันก็หาง่ายอยู่หรอก แล้วก็ ซื้อไปเถอะ นะ เอาไว้ทำให้เกมมันเร็วขึ้น แต่ตอนนี้เราก็คราฟของเสร็จ แล้วเราก็ซ่อมของเสร็จแล้วเราก็จะ ไปฮิวเลือดตัวเอง แล้วเราก็จะไปฟาร์มของต่อนะครับผม อันนี้คือห้องปฏิบัติการสามารถคราฟได้นะครับ เดี๋ยว EP ที่ 5 เราจะคราฟให้ดู แล้วพอมาถึงวันที่ 24 เราก็เล่นอะไรแผลงๆโดยการเอา ดาบไปตีกวางนะครับ ทั้งที่เลือด HP เรายังน้อยอยู่ แล้วก็โดนกวางตีไป แล้วก็ตายตุยเย่ในวันที่ 24 นะครับ เราก็ฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้งด้วยพลังอันยิ่งใหญ่เป็นแสงออร่ารอบตัวที่แสดงถึงความมีพลังและอำนาจ และได้ HP กลับมาตั้ง 204 HP นู่นแน่ แต่ว่า ตอนนี้เราก็กำลังจะหาฟาร์มของต่อเลย เราก็จะไม่เล่นแพงอีกแล้ว เราจะไม่ไปตีสัตว์อีกแล้ว เราเข็ดแล้ว และนี่ก็คือหนึ่งในอุปกรณ์ที่จะเป็นที่ อัญเชิญบอสมาแล้วก็เป็นที่ ที่ ใช้หาอาหารได้ นั่นก็คือเบ็ดตกปลานะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเบ็ดตกปลาไป ตกปลามาเพื่อ กินแล้วก็เอาก้างมันไปทำที่อัญเชิญบอสนะครับ แต่ตอนนี้บ้านพังเดี๋ยวเราก็ จะซ่อมบ้านก่อนนะ ก็ EP ที่ 3 ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ